ผู้ชม มื้อนี้ช่องยูทูบดักแด้ ชาแนล ได้มีโอกาสมาเยี่ยมยามถามข่าวร้านอาหารซึ่งเป็นของพระเอกหมอลำเก่า สมัยเก่าแก่แล้วล่ะพี่น้องขา บรรยากาศดีคักพี่น้องขา นี่บรรยากาศสุดยอด บรรยากาศติด ซึ่งก็เป็นเพื่อน เป็นหมู่เป็นพวกกับของหัวหน้าดาบ ส. ปฐมบันเทิงศิลป์ อันนี้ก็สิเป็นคุณพ่อรังสรรค์ ขวัญดารานะคะ คุณพ่อรังสรรค์ ขวัญดารา พระเอก แล้วก็เป็นเจ้าของวง
พิซซ่าก็มี โอ้ บ่เป็นธรรมดา
ขวัญดารา คุณพ่อรังสรรค์ ขวัญดารา
หมูกรอบ กรอบ เขาเดี๋ยวหมูกรอบ
นี่คือตัวจริงแล้วพี่น้อง
มีเบิด ข้าวเจ้ามีหยังมีเบิด
คุณพ่อรังสรรค์ ขวัญดาราเนาะ คุณพ่อเนาะ
เทพรังสรรค์
โอ้ ขวัญดารา
เทพรังสรรค์ ขวัญดาราของจริง คุณพ่อขอโทษต่อให้ถามแน่ อายุอานามเท่าไหร่แล้ว คือยังบ่เฒ่าบ่แก่แท้
ในความรู้สึกเดี๋ยวนี้ก็ย้อน 25 เนี่ย
ย้อน
แต่ว่ามันก็ใกล้สิเข้าหลักเจ็ดแล้วล่ะ
โอ้ เนาะ
เจ็ดมาลำมารอแล้ว
คือแต่กี้ก็ลำสุดฤทธิ์สุดเดชแต่ขวัญดารา แต่กี้แต่เป็นเด็กน้อยก็เบิ่งเพิ่นประจำเด้ แต่บ่รู้จักว่าผู้ใดหรือเทพรังสรรค์ ขวัญดารา
โอ้ แต่กี้เพิ่นร้องเพลงม่วนคือหยังอะ
ติ เพลงหยังล่ะเพลงเพิ่น
เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ซะก่อน
คันที่ว่าแท้ว่าปลอมนี่ เอาจักหน่อยแน่ กินดอกคูณจักหน่อยแน่ กินจักหน่อยแน่
โอ้ย มันเข้าเสียงเข้าจีบแม่เพิ่นแล้ว
พ่อ บ่ต้องเอาหลายเด้ เอาหน่อยคอนเดียวพอแล้ว ให้พี่น้องได้ฟังมันแน่ บัดนี้ว่า
เสียงเข้าจีบแม่เบิดแล้วบ่ว่า
เพลงสิ้นกลิ่นดอกคูณมันบ่คุณพ่อที่ว่า
แม่นๆ
สร้างชื่อเสียงแล้วก็คนฮู้จักส่วนหลาย
แม่นๆ
อุ้ย นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
คือตอนตะกี้มันบ่คือซุมื้อนี้นะ
แต่ตะกี้มัน
คนฮู้จักแบบศรัทธาแบบนั้น
มีเพลงเดียวกะดังเนาะครับ ตั้ง
บ่เพลงเดียวแล้ว 10 กว่าเพลงหมดแล้ว
เป็นชุดเลย
แม่น
ว่าเพิ่นเฮ็ดอัลบั้มมันนี้
เป็นอัลบั้มหนึ่งเลยแล้ว แต่ว่าบังเอิญมันมาเพลงนี้ มา
เพลงนี้มันติดตลาด คน
น้อยจักหน่อยนะ จักหน่อยนะ จักหน่อยนิดหน่อยเจ้า
ขอฝากคำกลอนเงียบนี่ละ
เอ้ย
เป็นสุดยอด โอ้ย เสียงสูงตัวนี้แม่
แต่กี้ก็ว่ามันคักโพดเด้เพลงนี้เนาะ
มันต้องขัดเกลาจักหน่อยตัว คือก่อนที่ขึ้นเวทีเลยต้องว่าให้เสียงมันออกมาก่อนนะ
บัดนี้คันแฟนเพลงแฟนคลับ อยากสิฮู้อีหลีอ้อหลอนี่เนาะ ลองกดเข้าไปเบิ่งในยูทูบสิมีโลดว่าซั่นเถาะไป
ช่องยูทูบเพิ่นก็มีเห็นบ่
แม่น
เขียนเทพรังสรรค์ ขวัญดารา
โอ้
เทพรังสรรค์ ขวัญดารา มันก็สิมีเพลงเก่าๆ รุ่นสมัยตะพ่อตะแม่พุ้นล่ะไป
โอ้
ตั้งแต่ พ.ศ. 16 ขึ้นมา
ป๊าด
16 ผมเกิดพอดี
ตั้งแต่ พ.ศ. 16
แม่น
โอ้ย
ดอกคูณคือ พ.ศ. 16
16
แม่ใหญ่ดักแด้ของกะสิอยู่ ป.4 คือ ป.5 บ่ตอนนั้น
แม่น
ดักแด้ไม่ใหญ่ถึง
<laughs> ดักแด้ใหญ่
เออ
อันนี้คือซุมนุมหมอลำขอนแก่น อันนี้คือ
จับเอาเลย
คุณพ่อเทพรังสรรค์ขวัญดารา มื้อนี้มาสามสันนี่พี่น้อง อันนี้เทพรังสรรค์ขวัญดารา อันนี้พ่อสันติบุญถมนี่กะ สันติบุญถมนี่กะ
สันหยังล่ะบ่าวคนในบ้านนี้
อันนี้ดาบสอนี่กะหัวหน้าปฐมบันเทิงศิลป์
เออ นั่นนี่
อันนี้เทพรังสรรค์ขวัญดารากับหัวหน้าขวัญดารา ส่วนผู้ไล่อยู่นี่กับสันคือกัน แต่ว่าสันดอน บ่ได้เป็นเจ้าของวงหยังทั้งสิ้น เป็นลูกพ่อดาบสอ ลูกในที่นี่บ่ลูกในใส่ได้ลูกจ้าง
สันดอนนี่ด้วย สันดอนติ
ซื่อสันดอนจังได๋คือซื่อสันคือกันแท้บ่
บ่ได้ยินซื่อคักๆ สันดอน
สันดอนสนธิรักษ์
แสดงว่าหัวหน้าก็ฮู้จักสันดอนอยู่เด้
จักอยู่ เพิ่นผู้ตั้งให้คักแน่ไว้ให้
โอ้
ผู้เพิ่นตั้งก็ตั้ง
สันดอนใครอยู่สันแนวอื่นแนวนึง
จังได๋ ส่วนมากเล่นตลกเขาก็สิว่าสันแนวอื่นล่ะ นะคะ
มาบัดกิน
นี่คือร้านของคุณพ่อ
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บเด้อ ก๋วยเตี๋ยวแซ่บเด้อ
เทพรังสรรค์ขวัญดารา บรรยากาศน่ากินนะนั่นนะคะ นี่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 
เบิ่งเมนูอันนี้
ฝรั่ง
แซ่บครับ
นี่คือ
ไปจะเป็นตำ
สวนหมากฝรั่ง
ตำดาบ
แล้วก็มีหลังคาอยู่ แล้วก็มีกังหันลม กังหันลมยิ่งกว่าประเทศฮอลแลนด์พุ้นพี่น้องพุ้น เอาผ้าขาวม้าเฮ็ดอย่างดี มีสะพานฟูจิข้ามแม่น้ำแยงซีเกียง
ข่อยว่าสิไอ้เบิ่ง 16 แน่ แม่เจ้าคือไปไว้มีโอ้ไอ้ 60 แหม
เออ
60 นี่ครับ
ทางพี้ก็สิเป็น
เจ๊เพิ่นจะซื้ออยู่
ทางพี้ก็สิเป็นสวนดอกไม้ ใครว่ากินบรรยากาศพี่น้องคะ
เอ้ย แซ่บบ่ครับคุณ
กินบรรยากาศ น่านั่งน่าชมอีหลีพี่น้อง นี่ก็สิเป็นถนนใหญ่ เป็น
ส่วนมาก
บ่ไกลบ้านเฮาเด้แม่นเด้
มาหลายเด้ มาดูเด้
แม่น
ตะกี้เนาะ เส้นนี้บ่พงบเนาะ
แม่น
เส้นนี้มันลัดมันหนีเด้ มาไปง่ายมาง่ายหมดล่ะ
แม่น
ถ้าพัดมีทางเส้นนี้มา มันเลยไปกับรถไกล
แม่น
ตะกี้เฮาเที่ยวหากัน โอ้ย ยังไง พอมาเส้นนี้ มาตอนนั้นเส้นนี้ตัดมันเลย
แต่ข้าวเป็นบ่าว มื้อไปฉีดวัคซีนอนามัย วังทุกคนตัวอย่างมา
โอ้ย มื้อนั้นข้อยยัง
ข้ามไปนี่แล้วข้ามน้ำผืนเลย คือเห็นพวกนี้กาพันไรนะแต่ก่อน กา
ใบละ 120
ไล่ซุ่มเวียดนาม
มาที่นี่ ก็หลังจากก็พอ เฮ็ดแล้วมาให้ลูกเฮ็ดต่อ ลูกก็ร้องเพลงกันเด้แม่นบ่
แม่นๆ
ชื่อว่าจั่งใดบัดนี้ลูก
ลูกชายมันเฮ็ดมาชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งก่อนลูกสาว
ลูกชาย
ลูกชายคนที่ ลูกชายเป็นคนที่สอง
ครับ
เฮ็ดชุดอย่าล้อเล่นนะ
ก็ร้องเพลงคือกัน
แม่น
ผมเห็น
เสียงแกดี ยอมรับว่าเสียงแกดี แต่ว่าแกสิบ่ปานไปเป็นค่อนข้างที่นั่น
ยังดี แล้วก็คนก็บ่สูงดอก คนจังซี่
แม่น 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 แม่น
มีโชคมาหาอยู่บ่
แล้วก็มาเฮ็ดกับลูกสาว ลูกสาว
นี่แหละคือบรรยากาศของ
ลูกเข้ากัน เข้ากัน เป็นคาราโอเกะแบบนี้
ร้านอาหารของหมอลำเก่า พระเอกหมอลำเก่า เทพรังสรรค์ขวัญดารานะคะ ซึ่งมื้อนี้ได้มานั่งกิน นี่แหละพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ เบิ่งจั่งซี้ล่ะ หน้าตาจั่งซี้หมอลำเก่า
เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว
หน้าตาเศรษฐีนี่เป็นลักษณะนี้นะพี่น้องเด้อ ผู้กินอยู่นี่ก็ดาบ ส สันติบุญถมนี่ก็หน้าตาเศรษฐีก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เบิ่งเอาโลด
มหาเศรษฐี มหาเศรษฐีนี่
เว้าดีเลย เว้าม่วนแท้มื้อนี้
หน้าตาเศรษฐีก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
โอ้ย จกแล้ว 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 เฮ็ดหยังล่ะ
ลืมมันมากเลย
โอ้ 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 บ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวมีเลขบัญชี บัดนี้ก็นี่คือเป็นอาหารร้านเพิ่นพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิมาร่วมกันสังสรรค์กินกับข้าวกับปลานะคะ
ส่วนซื่อๆ
สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ